สวัสดีเช้าวันที่3ที่เมืองคริสคูเร่นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่จะได้เที่ยวกับเพื่อนๆที่ตุรกีที่นี่นะัะเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมน่าจะต้องย้ายเมืองไปที่อังคาร่าไม่ก็อามาสยานะฮะอากาศที่คริสคูเร่วันนี้ก็แดดออกฮะเมื่อคืนฝนเพิ่งตกอากาศที่เนี่ยแปรปรวนเหมือนกันนะ คือคนตรุรกีเขาค่อนข้างจะหวัวเสียกับอากาศที่นี่นะฮะฝนตกแล้วก็แดดออกหิมะอะไรเงี้ย yes. Sani selamlar iküp. Selamlar iküp. Arkadaşlar <laughs> Sani'ye teşekkür ederim Sani'ye de Thank you. Sani thank you. Aleyhisselam. Yeah. Dört tane sandviç vardı, biz beş kişiyiz de. <laughs> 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 Bir kişiyi çok sevdim. Maalesef burada değil. Ben de insanlar gördüm. <laughs>

ขับรถมาประมาณ20นาทีนะฮะถึงโคโปรุก where, where is this โคโปรุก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 โคปรุแคนยอนเป็นหมู่บ้านนะฮะเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนภูเขาหินนะฮะมองมาไกลๆก่อนที่จะมาจอดที่นี่สวยมากๆเลยับเพื่อน โอ้ oh my god very small ว้าววิวตรงนี้นะสวยงามโอ้โหถ้าไม่ได้มากับคนท้องถิ่นนะก็ไม่รู้นะฮะ normally wow, no ticket for t o u r i s t for here เดี๋ no for free อ่าที่นี่ไม่เสียเงินค่าเข้านะครับเสียแค่ค่าจอดรถมั้งอะไรครึ่งขั้น It's a small city, yeah. Yes, yes. I told you. And in Turkey, so many uh, cities so beautiful. Yeah, this I is think ah. so? This is this is this is ah. just. Right. Yes, b ต่ใน different cities i ัน so beautiful p l a c e right? yeah more beautiful e w แต่แน่นอนว่าดู e ิวต้องมีนะถ้าไม่ได้มากับ local เนี่ยก็ ไม่รู้จักสถานที่อย่างนี้เลยนะฮะเพราะาตุรกีเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่นะครับแล้วเขาบอกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบสวยมากๆคือผมเชื่อนะเพราะว่าระหว่างทางที่ขับรถมาเนี่ยภูเขาแบบมันสวยแปลกตาเพื่อนๆเป็นภูเขาหวัวโลนนะ,ะว้าวสวยคิดว่าแค่30วันไม่พอนะฮะต้องมีกลับมาซ้ำสองซ้ำสามแน่นอนฮะ

สะดุกคืนเพลงดีนะผมคือสามารถเปิดเพลงแล้วเต้นได้ทุกพี่เลยนะฮะ แล้วคือทุกคนก็จะปุ่มให้เต้นอย่างเงี้ยบอกว่าเอาไปเต้นตรงเนี้ย คนเต็มเรือแล้วตอนนี้ <u> ไม่อายเลยอ่ะนี่คือประเทศอะไรเนี่ยเป็นประเทศที่สนุกสนา,านมากนะดูวิวมากเดินขึ้นไปดูวิวข้างบนนะคระตรงนี้ไม่สูงเตี้ยสุดละเราเลือกอันที่เตี้ยสุด

That's hmm. so big, a uh, Kanyon? canyon. In... canyon. Yes, yeah, canyon, but it's not so big in Turkey. Yes. We have a. Uh, different canyons and it's uh, bigger than this. Wow, this is small. Yes, this is wow. small. Wow. çok sever çünkü Lady biliyor musun? Bebekleri daha çok seviyor. Hey. Rashid, Kashid. k a d i r k a d i r k a d i r r a b i n b e r i n b e r i n I'm sorry I'm m a d e i s you can't yeah male male m o m e h m e o m e h no no male m e l e yes male นี่ตะวันจะตกดินแล้วฮะดูวิวข้างนอกสวยมาก บอกได้แค่เฉียว,ว่าสวยดูข้างหน้ามีกลางหันด้วยดูสีทองฟ้าตัวน,นี้พาสเทลสวยมากต้องจอดรถเลยนะบิ๊กแค f u ฟลาชิดลุกแอ๊ดเด็ดวิลเลจโอ้ยแม่ไม่น่าเชื่อนี่คือตุรกีเพื่อนๆคุ้คามมากเหมือนได้มาเที่ยวแบบ หลายประเทศอ uh ่ะภูมิประเทศบ้านเขานี่คือหลากหลากหลายมากโอ my gosh ค okay. ือกำลังจะไปฟาร์มม้ากันนะฮะแต่ว่าหลงทางมาอยู่ในเขาอย่างเงี้ยตอนนี้รถติดลง ที่นี่นะครับผมเป็นมื้อเช้าที่เรามาทานทุกกันเ,เพราะว่าจะกินเคบับนะครับวันนี้ว้าที่นี่มีหลายชั้นนะชั้น2ชั้น3ก็มีโอ้ไ <c oughs> oh ม่ก็เมื่อตอนเช้าที่เรามาคือมันยังมืดอยู่นะครับตอนนี้มาทานตอนเวลาเขาทานอาหารเย็นพอดีฮะ,ะดูคนเยอะมากโอเลเซเล In Thailand, if you are delicious, you speak "aroy." Aroy. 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 Wow. Oh my god. He served me here. Oh my god. Oh my god. Wow. Oh

This is ก่คือเ e b a b ชิคช่ใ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  a ่เช่ใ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 ช่นช่ใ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 ช่่ใช่ใช่ใช่้ช่ใะ่ใช่ใช่ใ e ่ t e ่ใช่ใช่ใช่ใ e ่ใ a ่ใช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 ่ใ o ่ใช่ใช i ใ Lahmacun. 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 o a y จิมมี o กินยังไงมั How to call this? r อ n ันไ r n เป็นน้ำโยเกิร์ตนะเป็นน้ำโยเกิร์ตที่รสชาติเปรีย้ยวอย่างเดียวอ๋อ uh huh.

Look, ทยแลนทยแลนด์ดูฮัมิส์ดูเลยไ y ยแลนด์ด y โอ้ a ล่ดูเ Abi s ม n d e n อ o เ o ğ r a f ิ e k e y i m b e n ัมิส์ัมิส์ฮัมิส์ฮั e ิส e ฮัมิส์ฮิส์ฮส e ฮัมิส์ฮัมิส์ฮัม b ส์ฮ e มิส์ e t มิส์ฮัมิส์ฮัมิส์ฮสรฮัิสมาส์ฮัมิบ์ฮัมิสมรััมาฮัมั ก็ข้างในมันเอากล้องลงไปไม่ได้นะเพราะว่าอากาศอุณหภูมิมันร้อนนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับก็คือพอมาถึงชนะลงไปผมว่ามันเหมือนเป็นการที่พวกผู้ชายสังคมที่เนี่ยฮะเขามาชุมนุมแล้วก็พูดคุยพบปะกันกับเพื่อนฝูงอะฮะยินดีที่ไดมาเปเพื่อนเพเก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าบ้านเราไม่มีนะตอนแรกผมกลัวๆนะแต่ว่าพอเข้าไปแล้วมันก็สนุกนะฮะมันเหมือนไปเล่นกันอ่ะ ไทยลนดกอลชันนีผ้ามันหลุดนะเช็คดชนเช็คิหมั้็เช็คดไกท่า่ามอไทยลนกอลชดูปล่อยขหน้ามอามอาอคมาเช่ถ้อเชคก็นี่ฮพอหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วก็มานอนพักตรงนี้ก่อนนะฮะมันสบายตัวมากๆเลยนะี่ใครอะไรออกแบบดีมาก คือมันสบายตัวมากแล้วตอนที่อยู่ข้างในมันมันรู้สึกอยากนอนอ,ะอ่ะอ่าออันนี้ปุกเป็นเหมือนผ้าห่มโอเคอ่าอ่าสบายมากเพราะได้นอนลงนะครับโอ้สบายตัวมาก ตอนนี้ตีหนึ่งกว่ามารอขึ้นรถย้ายเมืองไปอามาสยานะฮะกลุ่มเพื่อนตุรกีก็มาส่งพามซื้อตั๋วนะซื้อตั๋วนะสรุปเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่สามารถซื้อตั๋วย้ายไปอมาสยาได้นะครับเขาบอกว่าเขาไม่ยอมรับวัคซีนที่เราฉีดที่ปรเทศไทยแต่เดียวก่อนเรา ผ่านตอโมที่สนามบินมาแล้วไงซึ่งงงมากเขาไล่ให้เราไปตรวจ PCR test นะฮะ เดีๆๆๆๆๆๆๆ๋ยวตอนนี้เรากำลังจะกลับไปที่สถานีรถบัสอิกั้งนะครับเพราะว่าเพื่อนจองตั๋วให้กับอีกบริษัทหนึ่งละแต่ว่าจองออนไลน์นะครับตอนก่อนหน้านี้คือเราไปแบบ w a ล k i อนะว่าจะไปซื้อตั๋วที่นั่นแต่ว่าเขาไม่ให้ซื้อนะครับก็เลยจองไว้เป็นรอบตีสามครึ่งนะฮะตอนนี้ก็ตีสามสิบแล้วเดี๋ยวเราก็จะลองไปดู หวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับรอบนี like yeah ้ขอให้ขึ้นได้ทีเถอะเหมือนรถบัสมาแล้วเนาะไม่ใช่รถบัสเราโอ้ that's bus crazy bus that's crazy bus รถบัสของเกาหลเนี่ยแหละครับที่เราไม่สามารถซื้อตั๋วได้นี่ฮะในที่สุดรถเรามาแล้วคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ

hi